พยายามจะกระโดดหลอก แต่อีกฝ่ายไม่หลงกล เพราะตัวใหญ่กว่า เข้าไปไม่เข้าไม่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 ทำนะครับกรรมการจึงสั่งหยุด แต่จริงๆจังหวะนี้นี่พูดยากนิดนึง อันนี้น่าจะชัดนะครับ ตัดเข้าไปโดนดาบนะครับแดงให้น้ำเงินตัดหัวกลับคืนมา ทำเหมือนเดิมอีก อ่าน้ำเงินยังได้อีกเหมือนเดิมครับ แดงแก้เกมไม่ได้ ยังคิดอะไรไม่ออกตอนนี้แดง ผมต้องคิดลูกเพิ่ม สวนหลวงทำได้ดีทีเดียวอาจารย์ท่านติวมาดี นะครับ โอ้โห โอกาส ห้าศูนย์ มาแล้วครับเพราะน้ำเงินยังแก้เกมไม่ได้ อ่ากรรมการเข้าไปเตือนนะครับถ้ายังทำอีกโดนเตือนแน่ แดงต้องใจเย็นแดงต้องใจเย็น แดงต้องใจเย็น นะครับโอ้พาราดาซ้อมมาดีครับฝึกมาดี อ่าน้ำเงินต้องคิดแล้วครับตอนนี้ อ่า เริ่มคิดครับเริ่มคิด อ้าวเรียบร้อยครับชัดเจน